กูเป็นหนึ่งสองหลังกูเกิดมาอีกนานเลย
เทคนิคในการเตรียมตัวเข้าสู่ยุคดิจิทัลนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ เทคนิคแรกเลยนะคะก็คือทักษะในเรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ ตอนนี้นะคะทุกคนจะต้องนะคะมีทักษะในเรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะที่เป็น Data Analysis นะคะเพื่อที่จะเปรียบเทียบข้อมูลแล้วก็นำไปใช้นะคะ อย่างที่สองเลยนะคะ เทคนิคที่สองก็คือนะคะความปลอดภัยในยุคของดิจิทัลนะคะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะจะต้องศึกษาหาความรู้ในเรื่องของความปลอดภัยในเรื่องของการใช้ อินเทอร์เน็ตนะคะต่างๆ หรือว่าแอปพลิเคชันต่างๆนะคะ อันที่สามนะคะมีทักษะพื้นฐานในเรื่องของการทำการตลาดในยุคดิจิทัลนะคะสำหรับการตลาดในยุคดิจิทัลนั้นนะคะ ตอนนี้นะคะอย่ามองว่าการตลาดก็คือการขายอย่างเดียวนะคะ ทุกๆอาชีพจะต้องทำการตลาดทั้งหมดนะคะ ยกตัวอย่างอย่างเช่น การศึกษาก็ต้องทำการตลาดเหมือนกันนะคะ ก็คือโรงเรียนหรือว่ามหาวิทยาลัยนะคะ ก็เปรียบเสมือนเป็นบริษัทหนึ่งบริษัทนะคะที่ต้องทำการตลาดนะคะ หานะคะนักเรียนนักศึกษามาเรียนแบบนี้ก็เรียกว่าเป็นการตลาดในยุคดิจิทัลเหมือนกันนะคะ แต่จะทำอย่างไรนะคะ การที่เราจะเตรียมตัวเข้าสู่ยุคดิจิทัลนั้นนะคะ คุณมีความเป็นดิจิทัลหรือยังนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะให้สำรวจตัวเองนะคะ ในความเป็นดิจิทัลว่าเรามีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนนะคะ แล้วคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ ครูนอมสอนธุรกิจดิจิทัลค่ะ